สวัสดีครับ กำลังสิพาเตรียมตัวไปแมวล่าพี่น้อง เราเลยมาแต่งหน้าซะก่อน เอาไหม หน้าสาม หวัดดีครับ เอาอันนี้ไหม น้อง มื้อนี้ไปแมวล่าเฮา ใส่ชุดเพชรนะครับพะนะ เมื่อคืนที่ใส่แล้วพี่น้อง มันสิซ้ำกับเมื่อคืนนี้ บ่ทันได้เฮ็ดดอก พี่น้องเบิ่งคลิปนั้นเด้อ คลิปมันลงแรกนี่
ท่านกดเดียวอยู่
แล้วได้เลี้ยวนะ ปั๊บ พี่น้องเอ้ย ตกระหว่างสาตาคอย สวัสดีครับ พี่สาวเก๋ สวัสดีครับ สาวเก๋นะ แต่งหน้าแต่งหน้า จะร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็น โอ้เย่ กำลังแต่งหน้าอยู่ครับ อ้างเดียวอย่าเพิ่ง แต่ว่าบ่อ่านคอมเมนต์นะพี่น้อง
หยุดทั้งหมดเลย จบเป็นนั่นเนาะ
ทีมงานททไปใส่ทีมงานททอยู่ข้างนอกครับบางคนก็อาบน้ำครับ ทีมงานททท ว่าสิพาไปรับ เชิญจองสองแมวล่ะ วางอะไรกูนี่ ครับรับเชิญจองแมวล่ะสิพาไปหารับเสื่องได้
พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลร้อยเอ็ดวันที่ 5เนาะค่ะเจอกันกับรถแห่ยักษ์เขียวค่ะ ยักษ์เขียวยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กมาดู
ยักษ์ใหญ่วิ่งใหญ่ยักษ์เล็กเห็นยักษ์เล็กวิ่งอะไรยักษ์ใหญ่ยักษ์เขียววิ่งตามเราไปถึงแล้วนองและยะรองยะหลาหาวุบอกว่าสั่ง ยักษ์วัดแจ้งไรยักษ์วัดภู อยู่อำเภอไหน ผมก็อยู่เลย
อยู
อำเภอไหน่
ยังเหรอฮะอยู่หน้าเฟซกี่น่ะเจ้าแท็กมาอยู่
โอ้ยคนผู้รอๆไม่เห็นผู้ให้เลย
เร็วๆเร็ว
โอ้เลือก
งานแห่เทียนค่ะพี่น้องนะจะอยู่ในเมืองค่ะ งานแห่ต้นเทียนต้นหูไว้จังซี่นี่
พี่น้องผู้ใดสิเบิ่งช่องแมวล่ายกมือขึ้นแน่ฮิว2 ทุ่มแน่ๆครับ2 ทุ่มครึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เบิ้งทุกวันครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ จากวันนี้มาถึงบัดนั้น ก็ถึงวันที่เรารอคอย ไปครับ
เปลี่ยนสุด กลับมาเฮาจังสินะ
ไปใส่ละตั้งมาบ้านเฮา สบายดีทุกคนนะครับ
ลองเด้อไม่สุภาพถึกยึดช่องแล้วไลฟ์สดไปเลยนะ
ฮะ
ไม่สุภาพถึกลิขสิทธิ์เยอะแล้ว ไลฟ์สดบ่ได้แล้วค่ะ
เพลงไหน
แล้ว ไปถ่ายมันขึ้น
เฮ็ดบาปแม่ไปสิวะเลยวะ
ก็ปวดเหี่ยว
ฮึที่วางไหน
ไม่ของน้ำมัน
ถือที่ช่องไล่สดพนะพนะ เว้ย สองทุ่มครึ่งนี่ครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้จักทุ่มหรอก เนไร นี่พี่น้อง อันนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม ขอบคุณบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม อันนี้ลืมไม่ได้วันหนึ่งลืมนะครับมีคนถามหาด้วยอยู่ใน นะครับ เพราะว่า ของดีของเรา แล้วผมจะได้ไปหาชุดใส่ตัวนี้ชุด ของขลังผม ขอบคุณแฟนๆทั่วทุกแคว้นแดนไทย
แม่ออกไป
แล้วก็ไปก็ที่ถึงห้องใส่
แหมนาฬิกาห่างไปนี่
ไม่ใช่ไง
เอ้า
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ให้ส่ำนี้เพราะว่าได้10 นาที10 นาทีครึ่ง
ไปเรื่องมาท่าน
ไม่ไปแล้วสิไปท่านทำไปเบิ่งกันที่ช่องแมวล่านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาบอกว่าหัวมวลขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตาม ช่องหนุ่มเอส เพชรบ้านแพงครับ ครับสู้ๆครับ อ้างเคลียร์มีกระทบกระทั่งกันบ้างชีวิตคู่ ว่าจะผู้ใดเนาะพี่น้อง แล้ว ยังอ่ะ ยังอ่ะลบยัง บอกยังบอกคนว่านี่ไหม
อ่านสิล่ะ
ลบก็ลบเลยยัง
ไปบอกโจรบ่ลบก็ลบเด้อ ลบโพสต์อ่ะนะ มันว่าโพสต์ยังว่าแช่นว่าแค่น น้ำใจ FC มันว่า โซลอสื่อ
อันนี้คือที่เกิดตุ้นกระแสพี่น้องอยากสั่งกระแสไหม
สั่งดีๆโลด
ผู้ใดสีดาก็ได้มากครับ ยอมรับผิดผู้เดียวครับเฮ็ดบอกอิหยังบ่ถือหรือว่าอิหยังบ่ติดถือใจพี่น้อง หนุ่มเอกขอยอมรับผู้เดียวลูกผู้ชายแท้ครับ
ฮ้อนให้พี่น้องก็อยากออกฮอดห้อง ครอบครองมานานแล้ว
อันนั้นเขาใช้อัน ผ้าพันหัวไหมผ้าแหลมไม่ใช่ปะ เห็นบ่
พี่น้องเขาเจอกันวันที่5วันที่5ไปแห่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ งานแห่เทียน อาจจะอยู่ในเมืองค่ะเบอน่าจะอยู่ในเมืองเพราะว่าแห่ต้นเทียนเนาะค่ะ
ผู้ใดสิไปทำบุญนำกันมื้ออื่นอยู่
มื้ออื่นเขาสิไปเฮ็ดบุญตั้งแต่เช้าเนาะค่ะ จะไป สิแต่งตัวแต่งหน้าแต่งหยังออกไปตั้งแต่ตี 4ตี 5หรือ6 โมงไปสิไปให้มันทัน เนี่ยก่อนใส่บาตร
เหลือท่านอยู่บ่
ท่านตัวคุณแม่สุภาพต้องนั่นเด้ต้องพาวนไป ลองเพลง ฮักผัวป้าอย่างนั้นฮักบ่าวป้าผัวป้า เมียอายป้าน้องอาสาหาเอา อย่าสุเศร้าเด้ออายคนหล่อเจอกันช่องเงค่ะพี่น้องแล้วสิบท่านไปกันเด้อ